นั่นดิ เอาไปนั่น
เอามือนิ่งๆ อย่าเฮ็ดสั่น
ฮึบ ได้บ่
ได้แล้ว เอา บ่เห็น บ่เห็น
เห็นแล้ว
ตั๊กแตนครับ ตั๊กแตน คอป่องพี่น้อง
ขี้
ขี้ มือจะสั่นเลยแม่นบ่ ตบไว้ ไปหาตัวพี่น้อง ตบไว้
นั่นเด้อครับ ตั๊กแตน ตอนนี้พ่อบอยกำลังจับเอาเลยค่ะ ตัวนี้ก็มีอยู่เด้อครับ สองตัว ผมว่าผมสิได้บ่ พ่อได้ทั้งสองเลย เออ
จับแล้วบ่
จับแล้ว นี่ดิ
ถ่ายทอดแล้วบ่
นี่ดิ นี่ครับ นี่ครับ สองตัว
ถิ่มลงใส่คุเลยพี่น้อง
นี่ครับ
อุ้ย เต้น
เอา ออกแล้วนะ
อุ้ย เดี๋ยว
อยู่ไหนอะ
อยู่จะพาเข้ามา มันคันไข้ เดี๋ยวพ่อจับดอก
โอเค โอเค
นี่ นี่ตัวนึงพี่น้อง แย่งมาใกล้ๆ เห็นบ่
นี่นะครับ
ปุ๊บ นี่
ได้แล้วครับ นี่ครับ ตัวบักใหญ่เลย
นิ่งๆ นิ่งๆ อย่าสั่น นั่นตัวนึงหุ่น นั่น เขียวๆ อยู่
นั่นครับ
แย่งไปท่านผู้ชมถ่ายเบิ่งกันนะ ใกล้ๆ อ้อมไปพุ่น มันจั่งบ่พาป่าหญ้า
นี่บ่
เออ
นี่นะครับ ตัวเขียวเลยนี่
เห็นบ่
เห็นอยู่
เบิ่งกล้องนี่ไม่เห็นบ่ล่ะ
เห็นอยู่ แต่ว่ามันสิสว่างซื่อๆ เอาเลยนะ
ฮึบ
ปุ๊บ ไปแล้วครับเอา
อุ้ย เอา คือหลายตัวแท้
ได้บ่
ได้
นี่ครับ ตัวบักใหญ่เลยครับ
ตากล้องอย่ามือสั่นเลย
วิวถือว่าถนัดเนาะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนมือก่อน
พุ่นพุ่น วิวย่างไปทางพุ่น
โอเค โอเค
มันจั่งบ่อันนี้ ปลาหัวเถียงพี่น้อง หาอยู่หากิน มันมัน หลายอยู่หลาย
นั่นเลยครับ ได้บักหลายเลย
อุ้ย เต้นออกก็มี มันคือถุงเขียวให้ เดี๋ยวทางเขา
นั่นดิ นั่นดิ สองตัว สองตัว นั่นดิ นั่นเลยครับ สองตัว นี่
เออ เห็นแล้ว
เอามัน นั่นละ
นี่ตัวนี้ นี่ ของเก็บออกเลยตัวนี้
นี่ นี่ นี่พ่อ ไปแล้ว <laughs> ตัวน้อยก็มีตัวนี้ครับ มีแมงมุมพร้อม
ของเต้นออกอยู่ไว้ได้ปะ บ่คือผ้าเขียว เดี๋ยว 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 โอ้ เต้นออกคือเก่ามี จับได้ก็หนีเบิด บ่ผ่าน บ่ผ่าน
มันต้องมีแนวปิดอะ นี่ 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 พ่อ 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 ป๊าด ตกใจ
ไหนดูนี่
ไปแล้ว ไป นั่น นั่น อีกตัวหนึ่ง เอาตัวนี้ละ เอาตัวนี้ละ สองตัว นี่ มันกระโดด
โอ้ นั่น
คือบ่เอาน้ำออกอีกนิดเนี่ย มันจะกระโดดหนีบ่ได้ พ่อเอาน้ำ
เดี๋ยวไปหาแนวมาใส่
เอาน้ำออกอีกนิดเนี่ย
เต้นหนีเบิดเฮ้ย
มีจับถ่ายได้ไหม
จับได้ก็จับโลดตัวเนาะ
นี่ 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 ได้แล้ว เอา ตกหนีไปแล้วนั่น เอานั่นดิ ไปแล้ว ตัวนี้คือได้ค่ะเดี๋ยววะ มีบ่วะ นี่แหละ
เดี๋ยวเบิดบาด
เบิดแล้วบ่
เต้นออกเบิดเฮ้ย
ตกเว้ยทีนี้
เอาไว้ เอาไว้กัน
พอเถอะครับ อ่านครับ อีกตัวหนึ่ง
พุ่น เป็นเขียวๆ อยู่พุ่น
นั่นครับ เดี๋ยวขอเด้อ
เอาไหม
คันได้นะ
จับเองเลย
นี่ครับ นี่ครับ ตัวใหญ่เลย
เอาเต้นออกหมด เอาหมด หักขาไปบ่
มีตัวผสมพันธุ์กันพร้อม มาดูผสมพันธุ์ตั๊กแตนดีวะ
มีอีกบ่
เบิ่งอยู่ มันมี มันจะตัวน้อย
ไป ต่อไป โอ้ พุ่น พุ่น ตัวนี้ นี่พุ่น
ไหน นี่ โอ้ นี่ ว้า
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
ไปแล้ว นี่ได้แล้ว นี่ครับ
โอ้
ตัวใหญ่เลยครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
นั่น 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 ตัวใหญ่เลยนะ
เห็นไหม
เอาเลย เอาเลย ได้บ่
ได้
ส่องกล้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่นะ เอาเลย เอาเลย หลายบ่ครับ แล้วครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง เต้นออกเบิด เต้นออกเบิด โอ้ จะได้ หลายๆ ครับ เต้นออกเบิด
แม่นครับ ตัวไหน
วิวบ่ต้องจับดอก วิวพยายามเศร้าอันนี้ไว้ เอา คนนี้ไว้ เดี๋ยววางไว้ เออ คนไว้ คนไว้ อย่ามันเต้นออก
มัน
ตบไว้โลด ตบไว้โลด นั่นล่ะ หันไป หันไป ไต่ตั๊กแตนจะเข้ากัน
ฮะ
ไต่ตั๊กแตนจะเข้ากัน
เอาไต่เนี่ย
เอาเลยนั่น
แย่งไหม
แย่งอยู่ เอาเลยนั่น
นู่นใหญ่พี่น้อง
นั่นละ
สองตัว
นี่ครับ ตัวใหญ่
เออ เซิ่งกันพร้อมพี่น้อง เอา
มื้อนี้น่าสิอิ่มหนำสำราญอยู่หรอกครับ นี่ครับ ผลงาน
เออ ครับ
เดี๋ยวไปหาต่อกันครับ
ต่อไป ไปวิว ย่างออกไปทางนอกรถไป
ฮะ
ปิดคลิปแล้ว พ่อเจ็บท้องแล้ว พ่อปวดขี้แล้ว
แถมสักตัวสองตัว
แถมแล้ว มีสองตัวแล้ว
พอแล้วบ่
นี่ตัวนึง ลูกก่อน ม่วนเลยบ่ล่ะ เป็นตาคันไข้แท้ ม่วนแท้
ออกจากป่าดงดิบก่อน
มันมีสันเดียวตั๊กแตน
ไปทางไหนนี่
ตรงไปเลย
ตรงเลยบ่ ปลอดภัยอยู่แม่นบ่นี่
นี่เด้ตัวนึงไง
ได้
นั่นดิ อู้ นั่นเต้นหนี
สองตัว
นั่นเต้นหนีเบิด อู้ อู้ ตัวนี้ไปแล้ว คือแคะแต่ว่าป่านี่ อู้
บ่ได้บ่
แคะเสย บ่ได้
นั่น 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 นั่น
เฮ้ย
นั่น ฮะ แมงมุม
เต้นออกเลย ไป ไป
แมงมุมคือหลายคักแท้
ไป ไป เจ็บท้องปวดขี้แล้ว
ไป อันนี้ทางสา
ทางสาแล้ว สามา
ทางไหน
พี่ออกมานำพ่ออยู่นี่
เออ พี่ก็สร้างมุดเข้ามาแล้ว ป่าดงดิบอีหลีบ่ ดิบเถื่อน ดิบแล้วก็เถื่อนพร้อม ไป ไป เขาเรียกว่าก้าวข้ามฟ้าที่ว่า โอ้โห มีอยู่บ่
ป่าเพกนี่แหละ โอ้ พี่ พี่ เห็นแล้วผม
เดี๋ยวพี่จะเป็นคนเว้าตอนปิดคลิปเด้อ
เออ
อยากเว้าก็โดนแล้ว
เต้นขึ้นอีก ไป
ไป ปวดขี้แล้ว
ปวดขี้แล้ว ขี้สิแตก
ออกมาจากป่าแล้ว ลึกเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ มันมีถุงเขียวได้บักหลายนี่
มองว่ามันเด่นออกไง
ยังออกมาใหม่
เออ
คุณทำคลิปใหม่ ถือว่าปล่อยมันไป
เว้าตอนจบคลิป เว้าตอนไหนนี่
เว้าก็เว้าตัว นี่สิจบตอนใดซั่นน่ะ
ตอนนี้เลยซั่น
เออ วางเลย
ตอนนี้คลิปจับตั๊กแตนก็จบลงแล้วเด้อครับ ช่วยกดไลค์ให้กำลังใจช่องบ่าวขาดงด้วยนะครับ